สวัสดีวัยรุ่นอ่าช่วงที่ผมอัดพอดแคสต์อยู่นี้นะ ข่าวเรื่องวุฒิปลอมกำลังดังเลยใช่ไหมจบด็อกเตอร์จริงหรือเปล่า ซื้อใบปริญญาไหมนะ พวกเราได้ข่าวกันใช่ไหม <laughs> น่าจะได้ยินกันนะ เออ จริงๆอ่ะนอกจากวุฒิปลอมแล้วเนี่ย พวกการตีพิมพ์ผลงานวิจัยอะไรพวกนี้มันก็มีซื้อมีอะไรอย่างนี้กันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนในแวดวงการศึกษาเนี่ยก็จะรู้เรื่องพวกนี้เนาะแม่ใช้เงินก็สามารถทำตำแหน่งได้ ซึ่งตัดมาที่จารอู๋เพิ่งตีพิมพ์ผลงานไป แต่เอาไปใช้ก็ขอตำแหน่งผศไม่ได้โอ้ยเศร้าเลยกว่าจะทำได้สักอัน <laughs> เอาจริงๆนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะ จริงๆมันก็มีมานานแล้วแหละ ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่มีระบบอะไรสักอย่างหนึ่งมาจัดการให้มันลดลงหรือว่าหายไป หรือจริงๆแล้วมันอาจจะมีระบบแล้วก็ได้นะ แต่ระบบมันอาจจะไม่แข็งแกร่งมากพออะไรอย่างนี้เนาะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะครับ หรืออาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวจากคนทั่วไปมีเรื่องอื่นๆที่ต้องไปสนใจมากกว่าอะไรแบบนี้หรือจริงๆแล้วคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือต้องให้เป็นบทลงโทษของกฎหมายเออแต่เฮ้ยถ้าเราคิดแบบนั้นน่ะเราก็เหมือนกับว่าปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่นใช่ไหมซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะทำได้อะไรแบบนี้หรือจริงๆแล้วตัวเราเองนี่แหละที่ต้องรับรู้ได้ว่าคนคนนี้มีความรู้สอดคล้องกับวุฒิจริงๆหรือเปล่าโอ้โห ยากเลยใช่ไหมครับทีนี้ยากเลย เรา ลองมาเริ่มต้นด้วยคำว่าวุฒิมีไว้ทำไมเอาคำถามนี้ก่อนดีกว่าวุฒิการศึกษานะมันคือเอกสารที่ออกโดยสถาบันการศึกษานะครับย้ำว่าสถาบันการศึกษานะหลังจากที่นักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยสำเร็จการศึกษานั้นแล้วในระดับใดระดับหนึ่งเนาะจบครบกระบวนการการเรียนการสอนเนี่ยก็จะได้วุฒิมาใช่ไหมวุฒิอนุบาลประถมมัธยมปตรีโทเอกอะไรก็ว่าไปแล้ววุฒิมีไว้ทำไมมีหลายคนน่ะบอกว่าเป็นบันไดของชีวิตอ๋อใช้เดินขึ้นเดินขึ้น <laughs> ใช้ไต่เต้าตำแหน่งหน้าที่การงานนะเนาะบางคนก็บอกว่าเป็นใบเบิกทางสู่อนาคตหรือบางคนบอกว่าทำให้ตัวเองดูดีดูฉลาดดูเก่งดูเหนือกว่าคนอื่นโอ้โห <laughs> เราคิดว่าจริงไหมมันเป็นอย่างนั้นไหมมันอาจจะจริงนะครับในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนาะมันเป็นเหมือนเครื่องหมายเป็นตัวชี้วัดว่าคนคนนี้เก่งมีความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งคนอื่นๆสามารถตัดสินความเก่งของเราได้จากวุฒิแต่ถ้ามีคนที่วุฒิเหมือนเหมือนกันหลายๆคนเราจะดูได้จากไหนว่าใครเก่งกว่าใครใช่ไหมก็อาจจะดูลงไปที่ใบเกรดหรือว่าใบทรานสคริปต์อะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าเรามีวุฒิมีเกรดที่ดีเนี่ยคนอื่นหรือนายจ้างก็สามารถตัดสินได้ใช่ไหมมันก็ว่าเป็นตัวชี้วัดเบื้องต้นว่าเราเป็นคนเก่งเรามีความสามารถเราได้เกรดดีเราจบแล้วเราได้ปริญญามาเราก็มีโอกาสได้งานมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะนั่นหมายความว่า คนในสังคมนะครับ นายจ้างหรือว่าประเทศนี้เนี่ยให้การยอมรับกับเอกสารรับรองวุฒิปริญญาอะไรพวกนี้นะครับทำให้เอกสารนี้ดูมีความสำคัญ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และที่สำคัญคือสถาบันที่ออกใบรับรองวุฒิเนี่ยก็ต้องน่าเชื่อถือด้วยใช่ไหม คนส่วนใหญ่เลยชอบถามมาว่าจบมาจากไหน อ่า อะไรแบบนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าวุฒิเนี่ยมีไว้การันตีความสามารถ ความเก่ง ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ย้ำว่าเฉพาะด้านนะ คือจบด็อกเตอร์มาไม่ใช่ว่ารู้ทุกเรื่องนะครับ มันรู้แค่เรื่องด้านเดียวด้านเล็กๆเนี่ย <laughs> แต่ด้วยความอะไรก็ไม่รู้แหละ เออ จ่ายครบจบชัวร์มั้งหรือว่าความสงสาร หรือว่าการกลัวสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ อยากจะให้กำลังใจนักเรียนหรือเปล่า ใบปริญญาเลยออกง่ายขึ้นกว่าสิ่งที่ควรเป็น อันนี้จริงหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับ ปริญญามันเลยอาจจะเสื่อมความน่าเชื่อถือลง แต่คนในสังคมก็ยังต้องการอยู่ดีนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมารับรองความสามารถของเราใช่ไหมครับ ตำแหน่งใหญ่ๆสำคัญสำคัญก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญ เราจะรู้ได้ไงว่าใครเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญน่ะ ก็เลยใช้วุฒินี่แหละเป็นตัวกำหนด ต้องกำหนดไว้ว่าต้องวุฒิเท่าไหร่อะไรยังไง คือมันก็มีคนที่คิดไม่ซื่อนะครับ ลักไก่อ่ะก็หาทางซิกแซกจนได้ปริญญามา ก็จนมีข่าวต่างๆนานาออกมาใช่ไหม ซึ่งที่เขากำหนดวุฒิเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการความสามารถของคนคนนั้นที่ตรงกับตำแหน่ง แต่ถ้าได้คนที่มีวุฒิปลอมๆไปก็ความสามารถไม่ตรงอะเนาะ การปฏิบัติงานก็อาจจะแย่ใช่ไหม ทำได้ไม่ดีใช่ไหมครับ เออ สร้างความเสียหายต่างๆนานาเนาะ แล้วมันก็มีอีกอันนึงนะ นอกจากวุฒิเนี่ย มันคือเอกสารรับรองนะครับ หรือว่า certification ต่างๆอ่า เคยได้ยินไหม ใบเซอร์ ใบเซอร์อะไรพวกเนี้ย คือว่าวุฒิเนี่ย มันใช้รับรองว่าคนคนนั้นจบจากการศึกษาอะไรบางอย่างมาใช่ไหม แต่ใบ certification เนี่ยใช้รับรองว่าคนคนนั้นมีความสามารถในการปฏิบัติงานอะไรบางอย่างได้สำเร็จ อ่า การปฏิบัติงานอะไรบางอย่างได้สำเร็จนะ อันนึงรับรองการจบการศึกษา อีกอันนึงรับรองความสามารถ อ่า พวกเราคิดว่าวุฒิหรือว่าใบเซอร์อันไหนได้ยากกว่ากัน <laughs> สำหรับผมนะครับ มันเหมือนกับว่าวุฒิเนี่ยน่าจะได้ยากกว่าหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมีระบบ มีองค์กร มีระเบียบ มีกฎหมายรองรับใช่ไหม มันเลยมีขั้นตอนการจัดการที่ยุ่งยากมากกว่า เออ ส่วนใบเซอร์เนี่ยมันอาจจะออกจากหน่วยงาน หรือออกจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่าถ้าเรามีใบเซอร์ของ Google เนี่ย โอ้โห เราอาจจะดูแบบ เราอาจจะดูแบบเจ๋งขึ้นมาทันทีใช่ไหม ดูเก่งขึ้นมาเลย แต่ว่าใบเซอร์เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ออกโดย Google โอ้เท่เลยใช่ไหม แต่เอาจริงๆนะครับ ถ้าคนมันจะคดโกงอ่ะ คนมันจะมักง่ายฮะ เน้นเอาแต่ใบอ่ะ แต่ไม่เอาความรู้ความสามารถ มันก็หาทางมาจนได้แหละ ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยมันก็จะยากหน่อยใช่ไหม ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความรู้มีความสามารถจริงหรือเปล่า ทีนี้เราลองมาดูประวัติคร่าวๆของการออกใบรับรองอะไรพวกนี้หน่อยดีกว่าอ่าดูซิว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยไอใบพวกนี้มันออกมาเพื่ออะไรต้องย้อนกลับไปตรงยุคยุคกลางเลยนะยุคอัศวินน่ะ medieval อ่ะคือการออกใบอะไรพวกนี้มันเริ่มต้นจากสมาคมนะครับหรือกิลด์อ่ากิลด์ถ้าเด็กเล่นเกมเด็กติดเกมเนี่ยจะรู้จักเลยว่าคำว่ากิลด์เนี่ยคืออะไรเนาะมันคือสมาคมนะครับเป็นสมาคมเกี่ยวกับการค้าออกให้ช่างฝีมือเออประหลาดด้วยสมาคมการค้าแต่ออกให้ศิลปินที่เป็นช่างฝีมืออะไรพวกนี้คือเป็นการบอกว่าคนนี้เก่งคนนี้ทำงานได้ดีเขาใช้เพื่อว่าพอคนในสมาคมเดียวกันเนี่ยมาเห็นใบนี้หรือว่าเห็นตราสัญลักษณ์เนี้ยแขวนไว้หน้าร้านก็จะไว้ใจแล้วก็ซื้อของจากช่างฝีมือเหล่านั้นเนี่ยโดยการันตีได้ว่าคุณภาพของที่ได้มาเนี่ยเป็นของดีแน่นอนพอช่างคนเนี้ยได้รับใบ cer จากกิลด์นี้แล้วอ่า นึกออกไหมครับคือสมัยก่อนนะเขาก็ทำมาค้าขายกันใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นตัวการันตีดีต้องไปนั่งคัดของทีละชิ้นทีละอันทั้งตลาดเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ไหวเนาะก็ต้องหาอะไรที่มันเร็วขึ้นง่ายขึ้นต่อการตัดสินใจเนาะก็ใช้ตราสัญลักษณ์หรือว่าใช้ใบ cer นี่แหละเป็นตัวยืนยันว่าร้านเนี้ยของดีจริงอ่าแล้วก็เป็นการรักษาคุณภาพสินค้าด้วยนะครับเพราะว่าถ้าช่างทำสินค้าได้แย่ลงห่วยลงเนี่ยสมาคมก็อาจจะยึดตราหรือยึดใบคืนก็ได้ใช่ไหมเออก็มันก็ balance กันเนาะก็อำนวยความสะดวกให้กับสมาคมพ่อค้าใช่ไหมช่างเนี่ยก็สามารถแบบบอกได้ว่าของตัวเองดีอาจจะ up ราคาสินค้าได้มากขึ้นหรือทำให้เกิดการซื้อขายง่ายขึ้นด้วยอ่าต่อมาในยุคเรเนซองส์นะครับมันเริ่มมีโรงเรียนใช่ไหมเริ่มมีมหาวิทยาลัยที่ว่าจริงจังมากขึ้นเงี้ยก็มีการออกใบรับรองวุฒิหมอเว้ยเออเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันเริ่มจากหมอก่อนเพื่อยืนยันความรู้ความสามารถว่าคนคนนี้มีความสามารถเพียงพอที่จะรักษาอะไรบางอย่างได้แล้วแต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้กะจะบอกว่าให้คนคนนี้เฮ้ยรักษาได้แล้วรักษาดีนะไม่ใช่เป้าหมายจริงๆคือทำเพื่อลงโทษด้วยลงโทษคนที่เข้ามาเรียนแล้วก็ไม่ยอมฝึกฝนคือมาเรียนแต่ไม่ยอมเรียนอ่ะเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าเรียนแล้วก็ไม่ให้ใบจบอ่ะเออมันเกิดมาสมัยเรเนซองส์เลยนะครับก่อนหน้านั้นอีกอ่ะมันอาจจะแบบว่ามีคนมาเรียนแล้วก็ออกไปรักษาคนไม่ได้เนาะเหมือนกับว่ารักษาผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนมากพอหรือว่าไม่ยอมฝึกปฏิบัติมากเพียงพอละมั้งนะอันนี้ละมั้งนะครับเลยต้องมีมาตรการออกใบรับรองวุฒิเหล่านี้เพื่อยืนยันว่าคนคนนี้จบไปแล้วผ่านการรับรองแล้วเป็นหมอได้รักษาคนอื่นได้แล้วอะไรแบบนี้เสร็จแล้วไอ้วิธีการออกใบรับรองเนี่ยมันก็เริ่มเป็นที่นิยมใช่ไหมมันแบบว่าเริ่มฮิตและมีอะไรการันตีว่าคนคนนี้เก่งมีความสามารถยิ่งพอมีอุตสาหกรรมการพิมพ์เกิดขึ้นปั๊บก็จะมีการพิมพ์ใบรับรองที่เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นอ่าสมัยก่อนอาจจะแบบเขียนเขียนเอาใครเขียนอะไรก็เขียนไปใช่ไหม มันดูไม่เป็นมาตรฐานเท่าไหร่ แต่พอปริ้นได้เมื่อไหร่ปั๊บคราวนี้มันเริ่มแพร่กระจายแล้วคำว่าปริ้นเนี่ยก็ไม่ใช่เครื่องปรินเตอร์อืดๆอืดๆออกมานะครับ มันก็จะเป็นพิมพ์แบบทำตัวพิมพ์มาเนาะ เอาตัวอักษรที่เป็นเหล็กเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็พิมพ์ใส่กระดาษอะไรแบบนี้นะครับ แต่ละที่แต่ละประเทศก็เริ่มออกใบรับรองเต็มไปหมด คือมันฮิตอ่ะ มันก็กระจายไปทั่วนะครับ ก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้เริ่มออกเป็นแบบรูปแบบดิจิตอลแล้วใช่ปะแต่วัตถุประสงค์มันยังเหมือนเดิมนะครับ คือว่าการันตีความรู้ความสามารถของคนของบุคคลหรือองค์กร อ่า เอ๊ะ ยังเหมือนเดิมไหมนะ <laughs> ตัดภาพมานิดนึงมาที่วงการทหารกันหน่อย อ่า กองพลกองร้อยนะครับ ไอ้การรับรองความสามารถอะไรพวกนี้ถูกใช้เป็นยศ เป็นตำแหน่ง เป็นเหรียญตราต่างๆ เนาะ หลักๆเนี่ยเขาใช้บ่งบอกถึงการบัญชาการ สายบัญชาการอะไรแบบนี้ บ่งบอกถึงอำนาจนะครับ หรือว่าบ่งบอกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรแบบนี้เนาะ ในวงการอื่นๆเนี่ยก็มีการชี้วัดเหมือนกันนะครับ จากองค์กรหรือว่าจากรัฐเองก็ตามเนาะ พวกรางวัลเชิดชูเกียรติต่างๆอ่ะ เอาจริงๆรางวัลพวกนี้เนี่ยจุดประสงค์เขาอาจจะออกมาเป็นรางวัลเฉยๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวัตถุประสงค์คืออะไร แต่ว่าคนในสังคมเนี่ยให้คุณค่า ให้คุณค่ากับรางวัลเหล่านี้ ให้การยอมรับว่าคนนี้เก่ง คนนี้เยี่ยม ถึงได้รางวัลเหล่านี้นะครับ เช่นรางวัลโนเบลเนาะ ก็มีหลายๆสาขานะครับ ดังๆเลยก็ฟิสิกส์ใช่ไหม ฟิสิกส์ แพทย์ เคมีอะไรแบบนี้เนาะ จริงๆมันก็มีสาขาอื่นๆนะครับ วรรณกรรม สาขาสันติภาพ สาขาเศรษฐศาสตร์ก็ด้วยเนาะ ในวงการสถาปัตยกรรมเนี่ยเรามีรางวัล Pritzker Prize ใช่ไหม แทบจะเป็นรางวัลเดียวเลยที่จะโด่งดังหน่อย แล้วก็รู้จักกันทั่วโลก ได้รับการยอมรับอะไรแบบนี้นะครับ ในไทยก็มีเหมือนกัน เช่นสายศิลปะเนาะ มีการให้ศิลปินแห่งชาติใช่ไหม สาขาต่างๆ หรือว่ารางวัลสุพรรณหงส์ที่ให้กับวงการภาพยนตร์อะไรแบบนี้ อ่า แล้วพอแบบเฮ้ยคนคนนี้เคยได้รางวัลสุพรรณหงส์มา แสดงว่าคนนี้น่าจะเก่ง น่าจะมีความสามารถแน่ๆ อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าเฮ้ยอาจารย์ท่านนี้เป็นศิลปินแห่งชาติ แสดงว่าก็ต้องมีความเก่งกาจด้านศิลปะแน่นอน อ่า อะไรแบบนี้นะครับ คือโดยสรุปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นวุฒิใบปริญญาเอกสารรับรองเหรียญตารางวัลอะไรต่างๆเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายบ่งบอกคุณภาพของบุคคลชี้วัดความสามารถของคนคนนั้นว่ามีความสามารถในการกระทำอะไรบางอย่างได้โดดเด่นอะไรบางอย่างนะเอาแค่บางอย่างพอนะครับไม่ใช่ว่าออกใบเซอร์อันเดียวแล้วเก่งทุกอย่างก็เกินไปนิดนึงเนาะ <laughs> คือมันช่วยไม่ได้จริงๆนะครับในการรับคนเข้าทำงานหรือว่ารับคนมาทำตำแหน่งอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องการคนมีความสามารถที่เหมาะสมใช่ไหมล่ะเออแล้วไอ้การรับรองพวกนี้เนี่ยมันเลยไปอยู่ในการวัดคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติงานง่ายสุดเลยมันก็จะไปหาเรื่องวุฒิใช่ไหมครับมีวุฒิไหมอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันนอกจากวุฒิแล้วนะมันก็ต้องมีเครื่องมืออื่นในการวัดเพิ่มเติมด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าใบปริญญาหรือวุฒิที่ได้มาเนี่ยยังยืนยันความสามารถได้ไม่พอหรือคนที่รับสมัครอาจจะยังไม่มั่นใจเนาะก็เลยต้องดูตัวชี้วัดอื่นๆเช่น portfolio ประสบการณ์การทำงาน หรือว่าการ recommend การแนะนำจากคนอื่นๆที่อยู่ในวงการอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งต้องมีช่วงทดลองงานด้วยใช่ไหม professional practice นะครับ ใช่ป่ะ คือมาลองงานดูก่อนเลยว่าทำได้จริงเปล่า เอาจริงๆสำหรับผมนะครับ การทดลองงานเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดก็ได้ในการวัดว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถเพียงพอหรือว่าสอดคล้องกับงานหรือเปล่า ก็ลองให้เขาทำงานจริงๆเลยใช่ไหม ทำดูดีทำได้เปล่า ทำได้ก็ว่ากัน ถ้าทำไม่ได้ก็ไปอะไรแบบนี้ แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าสมมุติว่าบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะมีคนมาสมัคร สามพัน คนอย่างเงี้ย จะมาเปิดให้ทดลองงาน สามพัน คนมันก็ไม่ไหวใช่ไหม แล้วใครจะมาดูแลมาคอยวัดผลทีละคนตรวจสอบทีละคนเงี้ย หนำซ้ำอาจจะไม่มีงานเยอะมากมายขนาดนั้นมาให้ลองใช่ไหม ก็ต้องมีคัดกรองเบื้องต้นจากวุฒิจากเกรดจาก portfolio จากประสบการณ์ทำงานจากคำแนะนำอะไรพวกนี้แหละ ในต่างประเทศเนี่ยการรับคนเข้าทำงานเนี่ยเขาดูละเอียดยิบเลยนะครับ สัมภาษณ์งานกันหลายครั้งด้วย ถามเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงาน บางทีก็ถามเรื่องเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้วยนะ โดยเฉพาะฝั่ง ไอ ที เนี่ยเขาถามเลยนะว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้แก้ยังไง เขียนโค้ดยังไง แก้ยังไง อะไรแบบเนี้ย เผลอๆยังขอข้อมูลจากการทำงานที่เก่าอีกด้วย คือเอาละเอียดเลยแหละ เรื่องวุฒิหรือว่าเรื่องใบรับรองพวกนี้คือเหมือนกับว่าเป็นแค่ด่านแรกเองนะ ที่ต้องผ่านก็ว่าได้ เบสิกสุดเลย แต่บางตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆ เขาอาจจะมีช่วงทดลองงานไม่ได้ใช่ไหม อย่างตำแหน่งใหญ่ๆ อย่างเช่นสว หรือว่าประธานาธิบดีของอเมริกาแบบนี้ คือประวัติการศึกษาเรื่องวุฒิเรื่องใบ certification ต่างๆ ผลงานต่างๆเนี่ยเขาถูกตรวจสอบละเอียดยิบก่อนที่จะลงชื่อเข้าสมัครซะอีก ก็เลยต้องมีการหาเสียงการแสดงวิสัยทัศน์ใช่ไหม เพื่อให้ประชาชนเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาใครขึ้นมาปฏิบัติงาน อันนี้คือระบบประชาธิปไตยนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไอ้วุฒิอะไรพวกนี้มันก็เป็นเหมือนกับด่านแรกอะมันเป็นแค่ด่านแรกด่านเดียวอะเป็นตัวยืนยันว่าเฮ้ยเราก็จบแล้วนะแล้วก็ผ่านกระบวนการการศึกษามาอยู่อะไรแบบนี้นะครับไอ้ตัวยืนยันตัวชี้วัดหรือว่าวุฒิเนี่ยของบุคคลนะนะจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับในความก้าวหน้าในการทำงานเนาะสำหรับงานที่ต้องมีคนอื่นมาตัดสินเรานะเอออย่างจารอู๋เนี่ยถ้ามีใครตามช่องจารอู๋มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมเคยเล่าว่าผมสมัครอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหลายๆที่นะครับเอาจริงๆก็ไปสมัครที่ไหนก็ถูกปฏิเสธไปหมดเลยนะครับหนำซ้ำยังมีคนกระซิบแบบคนวงในก็กระซิบมาบอกผมว่ากรรมการมาบอกเขาว่าไอ้อู๋นี่เป็นใครด้วย <laughs> เออผมก็เลยตัดสินใจทำช่องจารอู๋อยากสอนขึ้นมาเนาะเพื่อบอกคนเหล่านั้นว่าผมสอนได้เออผมสอนได้ผมไม่ได้โกหกอะไรอย่างนี้วิธีสอนผมเป็นแบบนี้แหละอะไรแบบนี้นะครับช่องของผมก็เป็นเครื่องมือยืนยันความสามารถของผมเหมือนกันซึ่งดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ฟังใช่ไหมตัดสินกันเอาถูกป่ะครับคือผมเปิดหมดอยู่แล้วผมสอนแบบไหนผมสอนแบบนั้นแหละไม่มีหมกเม็ดนะครับถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์กดซับช่วยแชร์กันไปหน่อย <laughs> ถ้าอยากสนับสนุนผมโดยตรงก็กด Super Thanks มาก็ได้นะครับ เอาจริงมันก็เป็นกำลังใจได้เยอะนะ พอมันมีรายได้ให้อัปเกรดการทำคลิปสอนหนังสือต่อไปเนี่ย เออพลังในการทำงานทำวิดีโอมันก็สูงขึ้นมาหน่อยนึง เอาขายของซะงั้น แต่เรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากๆนะสำหรับคนที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับ entrepreneur เพราะว่าถ้าเราจะสร้างบริษัทหรือว่าสร้างธุรกิจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีวุฒิใช่ไหมไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นมาตัดสินเราใช่ปะเราก็สร้างธุรกิจได้นะครับการขายหมูปิ้งขายโจ๊กก็เป็นธุรกิจนะเผลอๆรวยด้วยก็วัดกันไปเลยว่าธุรกิจเนี่ยมันไปได้หรือไม่มันเจ๊งหรือเจ๊าหรือกำไรมีกำไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแบบเต็มตัวอ่านะสรุปก็คือว่าวุฒิเนี่ยมันก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าอาชีพการงานหรือว่าตำแหน่งที่เราจะทำเนี่ยมันต้องมีคนอื่นมาตัดสินมันต้องการความน่าเชื่อถือเบื้องต้นจากวุฒิแต่ถ้าเกิดว่างานของเราที่จะทำอนาคตของเราเราวางแผนไปแล้วว่าเราจะไม่ไปสมัครงานกับที่ไหนเลยวุฒิก็อาจจะไม่มีผลนะครับเพราะว่างานที่เราทำเราทำของเราใช่ไหมเราก็ขายโดยตรงเราก็ทำเองขายเองอะไรแบบนี้มันก็ไม่ต้องมีคนอื่นมาตัดสินเรานะครับเขาตัดสินจากผลงานจาก Product ที่เราทำเนาะอ่ะก่อนจากกันไปนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้พวกเราคิดว่าวุฒิมันยังจำเป็นอยู่ไหมสังคมต้องการตัวชี้วัดความสามารถของบุคคลนะที่มันง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยเพื่อลดต้นทุนในการทดลองงานใช่ไหมถ้าสมัยก่อนก็คือพ่อค้าที่เขาให้เอกสารรับรองกับช่างฝีมือต่างๆเนี่ยเขาก็จะประหยัดเวลาในการหาของใช่ไหมครับก็ไปหาของจากร้านนี้ได้เลยของดีชัวร์อะไรแบบนี้ต่อต่อไปเนาะมันอาจจะมีเครื่องมืออื่นที่ใช้แทนวุฒิก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นกราฟพลังเหมือนในเกมก็ได้ถ้าเกิดเหมือนดราก้อนบอลก็ใส่แว่นแล้วก็เห็นเลยว่าคนนี้มีค่าพลังเท่าไหร่อะไรแบบนี้เอออาจจะเจ๋งมากก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าวัดความสามารถได้ชัดเจนมากๆเหมือนวัดความสามารถตัวละครในเกมอะไรเงี้ยมีค่าเป็นตัวเลขอะไรเลยเงี้ยวงการศึกษาหรือว่าการรับคนเข้าทำงานเนี่ยมันอาจจะคึกคักอาจจะสนุกน่าดูเนาะเผลอๆคนที่ทำงานอยู่แล้วไปวัดแล้วค่าแม่งต่ำมากเนี่ยจะช็อกไปหน่อยก็ได้ <laughs> แต่ว่าจะวัดค่าพลังเหล่านั้นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้ามันมีแล้วน่าเชื่อถือจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะวัดความสามารถในการออกแบบของผมเหมือนกันแล้วก็ความสามารถในการสอนของผมเนาะเราคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับไอ้เรื่องวุฒิเรื่องตัวชี้วัดความสามารถของบุคคลเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีของมันนะครับและมันก็มีทั้งข้อเสียด้วยคนที่มันจะโกงอ่ะมันก็โกงได้แหละไม่ว่าจะมีระบบอะไรมาจัดการเนาะเราเนี่ยแหละครับต้องเป็นคนพิจารณาเอาเองว่าคนคนนี้เขาจบมาเขามีความสามารถจริงๆหรือเปล่าเขามีวุฒิเนี่ยเขามีความสามารถจริงๆไหมพิจารณาด้วยตนเองนะครับวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี